สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้ณัฐมีรถกระบะสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะ คันนี้นะคะเป็นรถ Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ Z Active นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะ ราคานะคะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นกระบะสี่ประตูยกสูงนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะน้อยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าอยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดนะที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ช่วงนี้เรามีแคมเปญดอกเบี้ยลดโดนใจนะ ถูกสุดๆเลยนะคะ เริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานๆนะคะ เจ็ด ปี ดอกเบี้ยเพียง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการ เดี๋ยวณัฐพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลกันง่ายๆนะคะ เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะ เจ็ดกไก่รจุฬาแปดเจ็ดเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆมาพร้อมไฟ daytime โคมไฟเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะ โคมใสๆสวยๆเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้นะคะติดแครี่บอยมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกได้เลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะน็อตหกรูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ อาจจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนบ้างนะ เดี๋ยวเราล้างขัดสีให้ใหม่นะคะ ในวันที่จะส่งมอบรถนะคะ รับรองว่าสวยงามแน่นอนนะคะ ได้เป็นตัวยกสูงด้วยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างฝาครอบกระจกเนี่ยจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นตัวกระบะสี่ประตูนะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ มือจับประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็น smart keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตากุญแจจะเป็นแบบนี้นะคะปลดล็อกรถนะคะ กดปุ่มนี้นะคะ แล้วก็เปิดประตูได้เลยนะคะ ลูกค้าจะเป็น smart entry เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกุญแจภายในนะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะ มือจับประตูด้านในนะ เป็นแบบโครเมียม ระบบ central lock กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ ตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยคันนี้นะ มีที่วางแก้วน้ำมีหนึ่งที่ด้านข้างคนขับนะคะ มีระบบกันลื่นไถลมาให้พร้อมเลย กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะ สภาพสวยๆไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวนัดสตาร์ทรถให้ดูนะ เหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลยนะคะ คันนี้นะ จะเป็นปุ่ม push start เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นกุญแจ keyless สตาร์ทมือนะคะ เสียงเครื่องยนต์เนี่ยนิ่มๆเลยนะลูกค้า เลขไมล์นะคะ อยู่เพียง สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์น้อยมากนะคะ ลูกค้าสภาพสวยเลยนะ คันนี้แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะคะ ไมล์เพียง สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะคะ ได้หน้าจอสัมผัสด้วยนะคะ ลูกค้าตัวเนี้ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้นะคะ แล้วก็มีระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยนะคะ กล้องถอยหลังนะคะ ลูกค้ามีให้พร้อมเลยนี่อ่ะ นี่แสดงโชว์หน้าจอเลยนะคะ กล้องถอยหลังนะ เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ลูกค้า แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะ มีที่วางแก้วน้ำด้านข้างให้ด้วยนะคะ ที่พักแขนนะคะ ใหญ่ ๆ เลยนะ เปิดเก็บสัมภาระได้อีกด้วยนะคะ ลูกค้า แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะคันนี้นะคะแทบจะไม่มีตำหนิเลยสภาพสวยๆนะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เสียงเครื่องยนต์เนี่ยนิ่มๆเลย ในส่วนของฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใด ๆ เลยนะคะ ฝ้าสวยๆนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลนะ เบาะสวยๆไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับด้วยนะคะ ลูกค้า ปรับเดินหน้าถอยหลังได้เลยนะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะสำหรับเบาะคนขับนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมเลยสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะ เรื่องโครงสร้างนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคลัตช์เกรด เอ ทุกคันนะคะ ลูกค้าการันตีให้เลยซื้อรถกับเพชรยนต์นะ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ พวกสันเหลี่ยมด้านข้างตัวรถเนี่ยคมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ เป็นตัวสี่ประตูนะนี่ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังก็บอดี้กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่ง ไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่วางแก้วน้ำตรงกลางให้นะคะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ ตรงกลางดึงลงมาเป็นที่พักแขนนะคะ ได้อีกด้วยนะคะ บอดี้กว้างๆเลยนะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าสวยๆนะ ใครได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้าสภาพแบบสวยเลยนะ แทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ เป็นกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าดอกเบี้ยช่วงนี้นะคะ ลูกค้าอย่างที่นัดแจ้งนะคะ เข้าเงื่อนไขไฟแนนซ์เนี่ย เจ็ดปี สอง จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ถือว่าถูกมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเรทดอกเบี้ยรถกระบะปกติเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด บาทเลยนะคะ ดอกเบี้ยกระบะเนี่ยจะเป็นเรทที่แพงนะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ แคมเปญดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าใครอยากผ่อน เจ็ด ปีนะ เพียง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แคมเปญนี้หมดเขตสิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ อีกเพียงแค่ สิบห้า วันเท่านั้น ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะ ติด Carry Boy มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่แบบต้องบรรทุกของกลัวของเปียกช่วงฝนตกนะคะ ก็แนะนำเลยนะ ตัว Carry Boy เนี่ยลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าใครไม่อยากได้ Carry Boy นะคะ แต่ว่าอยากได้เครื่อง สามพัน ก็สามารถถอดออกได้นะคะ ลูกค้าถอดออกให้ได้นะ แต่ว่ามี Carry Boy ไปก็คุ้มค่าอยู่เหมือนกันนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็ดีไซน์มาให้สวยงามเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มือจับประตูตรงกระบะด้านท้ายนะ ก็เป็นแบบโครเมียมมีก้อยกล้องถอยหลังติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดนะ แล้วก็ตัวอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ ตัว Carry Boy นะคะ สวยๆเลยนะลูกค้า ติดแม็กไลเนอร์นะคะ กระบะไลเนอร์แม็กไลเนอร์เนี่ยติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ สภาพสวยเลยนะ ตรงไลเนอร์เนี่ยคือไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอเลยนะคะ ลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้านัดยินดีให้บริการนะ สภาพสวยเลยนะ แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะคะ ใครที่ต้องการรถไปใช้งานนะคะ ลูกค้าก็ติดต่อมาได้เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ลูกค้าหรือว่าอยากเข้ามาดูรถจริงนะคะ มากันได้เลยนะ บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ลูกค้าเป็นตัว Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ Z Active นะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะ ดอกเบี้ยเพียง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แคมเปญดอกเบี้ยนี้หมดเขตสิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้นัดก็ รีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันแล้วใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ตามช่องทางที่นัดแจ้งนะคะ หรือว่าเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ